อธิษฐานจิตยังไงใช่ไหมคะ เอา สาม step ของครูปาติสไป นี่เป็นเทคนิคนะ ไม่เคยบอกใครที่ไหนเลย จะบอกว่าการอธิษฐานจิตไม่จำเป็นต้องพระนมมือค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือ หนึ่ง จิตคุณต้องนิ่ง คุณต้องอยู่ในสภาวะที่นิ่ง ไร้ความคิด ไร้ความกังวลทุกสิ่งทุกอย่าง วางทุกอย่างลง ทำจิตให้สบายค่ะ หายใจ flow พลังงานไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้คุณได้อยู่กับลมหายใจตัวเอง จิตนิ่ง จิตว่าง แล้วค่อยเริ่มอธิษฐานจิต step ที่สอง คือคุณนึกภาพ ให้นึกคำอธิษฐานเป็นภาพ ไม่ต้องพูดเป็นคำ ใครที่อธิษฐานจิตไม่เป็น ไม่ต้องพูดเป็นคำก็ได้ คุณต้องการความสำเร็จแบบไหน หน้าตาแบบไหน เงินแบบไหน จำนวนตัวเลขในบัญชีเป็นแบบไหน เท่าไหร่ อะไรยังไง คุณนึกเป็นภาพขึ้นมาแบบปิ๊งขึ้นมาเป็นภาพ เหมือนกับว่าภาพมันลอยอยู่ในอากาศตรงหน้าคุณนะคะ หลังจากนั้น step ที่สามค่ะ คือคุณเข้าไปรู้สึกกับภาพภาพนั้น ภาพนั้นอะส่งความรู้สึกมาให้คุณยังไง ถ้าคุณรู้สึกเป็นไปได้สำเร็จแน่นอนคุณทำได้มันเป็นของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค คุณเป็นเจ้าของมัน มันจะเป็นของคุณค่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยากเกินไป หรือมีความรู้สึกติดติดขัดขัดอยู่ข้างในเวลานึกภาพนั้น มันไม่ flow นั่นเอง พลังงานมันไม่ flow ดังนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ ไปนึกภาพที่มันทำให้คุณรู้สึก มีความสุข สนุก เป็นไปได้ มีความหวัง มีพลังงานที่สูงขึ้น รู้สึกขอบคุณ ชื่นใจ มั่นใจ ปิติใจกับตัวเองจังเลย อะไรแบบนี้นะคะ คุณสามารถรู้ได้เลยนะว่าคำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริงไหม คุณดูจากพลังงานหรือความรู้สึกที่คุณรู้สึกกับภาพภาพนั้นนะคะ ถ้ามันเป็นความรู้สึกบนๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ คุณได้แน่นอนนะคะ ความรู้สึกข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกว่ามีความสุข สงบ รู้สึกเป็นอิสระ รู้สึกมั่งคั่ง รู้สึกปิติยินดีกับตัวเอง รู้สึกขอบคุณ รู้สึกซาบซึ้ง สำนึกรู้คุณ รู้สึกมีแรงบันดาลใจ มี passion นั่นเองนะคะ ใครมีหนังสือเล่มนี้ก็ไปหาดูได้นะคะ อยู่ด้านหลังทำไว้ให้แล้วนะ เป็นอุปกรณ์วัดทุกอย่างว่าคุณจะได้หรือไม่ได้อะไรนะคะ เป็นอุปกรณ์สำหรับวัดการตัดสินใจของคุณ ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือไม่ถูก อยู่ด้านหลังของสมุด I am ค่ะ อธิษฐานจิตสไตล์ครูปาติสนะคะ ไม่ต้องใช้คำพูดใช้ภาพค่ะ ง่ายที่สุดและเข้าถึงด้วยค่ะ